โอ้น้อยมีแมนสาเสื้อพันเผ่าไทยพวนพี่น้องเอ๋ยเดิมอยู่เมืองเสียงควางประเทศลาวละพายพุนลุนปู่ทวดตาทวดลี้ภัยลงใต้ต่ำโอพยพความน้ำของ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ohmo Style O ครับ วันนี้เราก็มากันที่ชมรมไทยพวนจังหวัดเชียงใหม่ตั้งอยู่ที่อำเภอสันกำแพงครับ ที่นี่นอกจากเป็นชมรมไทยพวนแล้วก็ยังเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บเรื่องราวต่างๆ ไว้ในอดีตให้ผู้คนในยุคปัจจุบันหรือรุ่นต่อๆไปได้ชมครับ จะมีอะไรกันบ้างติดตามรับชมได้เลยครับ
โบราณนะครับ เหรียญ
พี่น้องเฮา
เหรียญอันนี้1 สตางค์
เนียมขอแปงคำเว้าเป็นก่อนตานกล่าวถามข่าวข่าวพี่น้องทางพี่คอยสาบายบ่เจ้าเอ๋ย
ที่จะ มีขนาดที่ใหญ่มากนะฮะ
ครับ
นี่ถ้าไปหาในทะเลปัจจุบันตอนนี้คิดว่าน่าจะไม่มีนั่นแหละน่าเป็นของเก่าจริงๆ
ครับ
มีหลาย
เจ้าแต่เป็นเงินนะเจ้า
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยกำลังเคยเห็นประเดี๋ยวนี้นะ
ชมรมไทยพวนนี่ประวัติความเป็นมาเป็นยังไงบ้างครับพ่อหลวงอยากให้พ่อหลวงได้อธิบายสักนิดหนึ่งครับผม
ครับ สวัสดีนะครับคือที่มาที่ไปก็การตั้งชมรมไทยพวนเชียงใหม่นะครับมาจากบรรพบุรุษคือท่านขุนห้วยทรายทรงยศนะครับซึ่งเป็นบรรพบุรุษของคน เชียงใหม่สันกำแพงนะครับคือท่าน มาจากทางเชียงขวางนะครับตระกูลท่านมาจากเชียงขวางไสยบุรีนะครับที่ประเทศลาวแล้วมาอยู่อพยพมาที่จังหวัดน่านและแพร่แล้วก็มารับราชการในจังหวัดเชียงใหม่เพราะว่าตามเป็นพวนตามเจ้านะครับหรือว่ามา รับราชการกับบรรพบุรุษทางเชียงใหม่นะครับแล้วก็ได้รับยศถาบรรดาศักดิ์นะครับตอนแรกมาท่านขุนก็ได้เป็นท้าวอนุมัติตามตำแหน่งของทางภาคเหนือนะครับ หลังจากเป็นท้าวอนุมัติแล้วก็ได้เลื่อนยศเป็นพญาอนุมัตินิพัฒน์ผลหลังจากนั้นก็ได้รับศักดินา400 ไร่จากเจ้าแก้วนวรัตน์นะครับแล้วก็ทางรัชกาลที่5นะครับก็ได้ให้ศักดินาให้นะครับยศเป็นขุนห้วยทรายทรงยศซึ่งปกครองตำบลห้วยทรายนะครับอำเภอสันกำแพงแล้วทางชมรมไทยพวนแห่งประเทศไทยก็มาสืบค้นว่าที่สันกำแพงที่น้ำจำมีเชื้อสายพวนนะครับคือพ่อขุนห้วยทรายทรงยศเนี่ยนะครับ นามสกุลชื่อก่อนเรียกว่าอ้ายขัตติรัตน์นะครับแล้วทาง ญาติพี่น้องนะครับทางคุณนาพร และดร.พิทักษ์ปลื้มพิทักษ์กุลนะครับก็ได้เห็นความสำคัญ เพื่อจะรักษาจารีตประเพณีโบราณของบรรพบุรุษไว้นะครับจึงเกิดชมรมไทยพวนจังหวัดเชียงใหม่ขึ้นนะครับแล้วก็มีการเก็บรักษาเครื่องมือการเกษตรวิถีชีวิตแบบโบราณนะครับแล้วการทอผ้าหรือการทำไร่ไถนาแบบโบราณนะครับ เราก็ได้เก็บเครื่องไม้เครื่องมือไม่ว่าเกวียนหรือที่ตำข้าวนะครับหรือที่ทำอาหารต่างๆ
ครับแล้วก็ที่ตรงนี้ก็ยังเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บของเรื่องราวในอดีตต่างๆอีกใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
อย่างเช่นอะไรบ้างครับพ่อหลวง
ออนมีแบบของใช้แบบโบราณนะครับวิถีชีวิตแบบ ชาวไร่ชาวนาแบบชนบทนะครับ เชิญนี่คือยุ้งฉางนะครับ ที่เก็บข้าวสมัยโบราณนะครับแต่เดี๋ยวนี้สมัยนี้เรามาเก็บ เครื่องมือการเกษตรนะครับที่ว่านับวันมันไม่มีแล้วเพราะว่ากะลกหอก
ถ้า
กระดิ่งหรือว่ากระดิ่งวัวกระดิ่ง
ได้กระดิ่ง
กิโลสมัยโบราณนะ งองอีกนอกจากนั้นก็มีหอยนะครับหอยทั่วโลกนะครับ
หอยทั่วโลกนี่เป็นหอยประเภทไหนบ้างครับพ่อหลวง
มันเป็นหอยทะเลนะครับอันนี้ทางคุณอาภรณ์นะครับสะสมมาหลายสิบปีนะครับ
จากที่เห็นแล้วนี่มูลค่าก็น่าจะพอสมควรนะครับตรงนี้และเป็นมูลค่าที่มันหาชมไม่ได้ด้วย
ครับนอกจากนั้นก็มีพวกเหรียญโบราณนะครับ
ครับ
เหรียญสตางค์เหรียญนี้นะครับ นอกจากนั้นก็มีพวกเครื่องเงินเครื่องเขินนะครับเครื่องทองโบราณนะครับ และมีเงินโบราณด้วยครับ
ก็เขาเรียกว่ามีของต่างๆที่เรื่องราวในอดีตเป็นทั้งของที่จับต้องได้แล้วก็เป็นของที่ ต้องบอกว่าจับต้องได้ทั้งหมดสิเพราะว่ามันเป็นของเป็นชิ้นๆทั้งหมดเลยนะฮะ
ครับ
ครับผมแล้วก็วันนี้เราก็ยังมีแม่บ้านแล้วก็มีสมาชิกของชาวไทยพวนที่อยู่ด้วยนะครับที่ตรงนี้ก็ให้พ่อหลวงแนะนำแต่ละท่านได้เลยฮะ
อ๋อนี่คือคุณอาวุธวันเพ็ญสุวรรณบทนะครับพี่สาวผม
ครับ ครับ
และพ่อจ่าดำเกิงกับ
พ่อจ่าดำเกิงครับผม
ท่านมา
สวัสดีครับ
เป็นช่างฟ้อนส่งเสริมสนับสนุนชมรมด้วยครับ
คุณนุชนาถ
ค
เหรียญทอง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ือวันนี้มาเป็นตัวแทนของตำบลนะครับ
ตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้เปิดให้ผู้ชมได้เข้ามาชมกันเลย
ยังไม่ได้เปิดเป็นพิธีการ
ยังได้เปิดเป็นทางการนะทีนี้เราก็มีโอกาสได้มาถ่ายทำก่อนครับก่อนที่ทางชมรมไทยพวนนะครับจะได้เปิดเป็นอย่างสาธารณะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อหลวงรณฤทธิ์มากๆนะครับที่ให้โอกาสช่อง
ทางการ
YouTube Ohmo Style โอได้มาถ่ายทำในวันนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านมากครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้เรียกว่ากีเนาะที่ทอผ้า
อันนี้ อันนี้ตัวนี้ ตัวนี้อย่างนี้ตัวเป็นห้องอย่างนั้น ตัวนี้เป็น
เฝือเป็นห้องเฝือ
ฮะ
เป็นห้องเฝือนะ นี่เป็นห้องเฝือ
อืม
ไป แบงค์ร้อย
ตรงนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ของเก่าที่เก็บไว้ตั้งแต่สมัยโบราณเลยใช่ไหมฮะ
ครับมันมีทั้งของโบราณและของสมัยใหม่ครับ อันนี้เกวียนนะฮะ
ภาษาเมืองเป็นห้อง
เกวียนลากข้าว
ภาษาเมืองเป็นห้องอย่าง
ล่อครับ งัวล่อ อันนี้ ที่หาบข้าว
นี่เป็นห้องล้อ